ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับเนาะมาพบกับพ่อแต้มอีกนะครับวันอาทิตย์ ที่ 30 กรกฎาคม 2566 นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกเนาะครับเนาะกับพ่อแหล่นอนนาเนาะครับ ครับก่อนสิไปเบิ่งเฮากะมาเบิ่ง วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคม 66 นะครับลาวพัฒนาออก 127001 ส่วนเลขล่างก็ออก 70 นะครับ ครับของพ่อแหล่คนนอนนา ครับงวดที่ผ่านมานะครับวันศุกร์ที่ 28 กค 66ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนานะครับ บนล่างวิ่งรูด2กับ7เน้นที่2 2บ่มาครับ FC แต่ว่า7มานะครับ แต่ว่าพ่อแหล่จับคู่บ่ถือเนาะครับเนาะมี73 72 75เลขมันออก70นะครับ ก็ถือว่าเลขวิ่งเลขรูดก็ยัง เข้าอยู่เนาะครับเนาะ ครับพ่อเตรียมพามาติดตามงวดวันจันทร์ที่31เนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่31ชัดเจนไหมครับ วันจันทร์31 กค 66ครับ ลาวพัฒนา ครับ ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา นะครับ คือเก่านะครับ บนล่าง บนล่างวิ่งลูด 0 กับ 5 นะครับ พ่อแหล่เน้นที่0นะครับ เน้นที่0นะครับ จับคู่ 08 09 03นะครับ 58 59 50นะครับหกหางคือเก่าครับของพ่อแหล่ บ่เกินนี้เนาะครับเนาะ ส่วนตัวเน้นพ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ที่ 08 03นะครับ ครับ เน้นสองหางนี่เนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาเก่าเด้อครับเด้อ58 59 50นะครับก็09มักตัวใดก็ อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ FC เนาะ ครับ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อ FC ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันงวด วันจันทร์ที่31กค66เนาะครับเนาะ ครับ บนล่างวิ่งลูด0กับ5เน้นที่0นะครับ ครับจับคู่08 09 03 58 59 50เน้นที่08 03นะครับเนาะ คือพ่อแต้มบอกนั่นละมักตัวใดสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม นะครับกลับตัวไว้นำ เนาะครับเนาะ แต่ครับแต่ว่าเลขงวดนี้เลขวิ่งเลขรูดนี่งามอยู่ ครับส่งสี ไปตรงกับของพ่อแต้มอยู่ แม่นบ่ครับ FC เฮาก็เอาไปเบิ่งใส่กันหลายๆอาจารย์นะครับเนาะเดี๋ยวพ่อแต้มโค้งสรุปโค้งสุดท้ายพ่อแต้มก็สิสรุป ตัวใดแดส้นกันหลายเนาะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วคันมักกันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเลยนะครับเด้อ FC เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับก็มี FC หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มา ครับกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มตลอด ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ FC ครับเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนะครับเนาะพ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณอีก ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม